เป็นอะไรคะ
หัวจำ
โอ้ตามมันนะตรงไหนอะลูก อะไร ไปก่อนนะ สวัสดีว้าสวยมาก ไหนน้องเพชรมาอีกข้างหนึ่งลูก น้องเพชรอีกข้างหนึ่งนี่ค่ะ
แตนมาหักแล้ว
เอา เอาออกทำไมอ่ะ เพชรไปเอาออกทำไม นูนี่นูเนนูนี่นูใน นูนี่นะหนูจะได้นอนแล้วนะคะ
แดดดี แตนมันจับพี่อ่ะ
พลเอกอมฤตครับขออภัยครับพลเอกอมฤตผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกนะครับในฐานะที่เป็นอดีตแม่ทัพภาคที่หนึ่ง นะครับท่านเชื่อมั่นในตัวแม่ทัพไก่อ่านะครับพลโทวรยศเนี่ยท่านชื่อเล่นชื่อไก่นะ ท่านบอกเชื่อมั่นในแม่ทัพไก่ว่าจะเป็นผู้นำกองทัพจะพัฒนากำลังพลให้มีความเจริญก้าวหน้า และเป็นกำลังสำคัญในการช่วยเหลือพัฒนาประเทศสร้างความผาสุกให้กับ
ก็พบเลยให้
ยายมัดแล้วไงแม่ยายดูข่าวก่อน
แตน
จ๋า
ทำให้หน่อย
ทำให้หน่อย
ทำให้
ยายยายเป่าหัวให้
ทำหัวหน่อย
ทำหัวหน่อย
ทำหัวกับพี่อ่ะ
วรยศวรยศเหลืองสุวรรณ แม่ทัพภาคที่หนึ่ง มีความเป็นทหาร